จงปฏิบัติเพื่อพ้นออกจากโลกนี้เสีย โลกนี้โลกหน้าโลกไหนๆก็ให้พ้นออกทุกโลกอานาปานสตินี่ศีลสมาธิปัญญาทำให้มากเจริญให้มากให้มันพ้นออกจากโลกจริงๆพ้นออกจากภพจริงๆพูดให้ถึงความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดของโลก สัตว์โลกทั้งหลาย มันไม่เป็นผลดีเลยการเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่งเกิดภพไหนภูมิไหนมันก็ทุกข์ทางนี้ เกิดเป็นอะไรมันก็ทุกข์ทางนั้นแหละเพราะสาเหตุของทุกข์ก็คือการเกิดนี่แหละ เพราะฉะนั้นไม่อยากทุกข์อยากพ้นทุกข์ก็อย่าเกิดขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจเจริญอานาปานสติโลกมันก็เป็นของมันอย่างนี้ต่อไปมันก็จึงเป็นของมันอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องหยุดที่เราไม่ต้องไปเรียกร้องความยุติธรรมจากใครยุติธรรมที่เราอ่ะไม่ต้องไปค้นหาคนดีที่ไหนค้นหาที่ใจเรา อยากคบคนดีอยากเจอพระที่ดีเราต้องปฏิบัติให้เป็นพระให้ที่ดีให้ได้ ไม่ต้องไปหาที่อื่น มันไม่ยากไม่ต้องไปหาคบที่อื่นอยากคบบัณฑิตเราก็สร้างจิตใจตัวเองนี่แหละเป็นบัณฑิตไม่ต้องไปหาที่อื่นบัณฑิตก็ทำให้มากเจริญให้มาก ด้วยศีลสมาธิปัญญาอานาปานสติ